กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Cherry Candy นะทุกคนเป็นเกมหาเงินเข้า TrueMoney Wallet หลังจากคลิปที่แล้วนะทุกคนผมได้อัปเดตไปนะทุกคนในส่วนของเกม เกมอะไรดีอะทุกคนเกม แบสแมสได้ทุกคนที่ถอนได้เหมือนกัน1บาทตัวนั้นนะทุกคน EP ที่แล้วนั่นแหละ EP นี้เราอยู่ในเกม Candy Berry นะทุกคน Cherry Candy นะประมาณนี้แหละนะทุกคนสำหรับชื่อแอปนะ ตัวนี้ถอนได้เหมือนกัน 1 บาทนะครับ เข้า TrueMoney Wallet วันนี้เราจะมาดูกันนะทุกคนมีคำตอบให้นะสำหรับใครที่กำลังจะเล่นอยู่หรือกำลังจะถอนอยู่นะ ในการถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 335 บาท การถอนขั้นต่ำ1บาทถอนได้จริงๆนะทุกคนถอนได้จริง ๆ แหละ แต่ถ้าถอน 335 บาทจะมีเงื่อนไขก็คือให้เพื่อนๆต้องทำการดูวิดีโอ 30 ครั้ง เกมนี้เป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวนะครับ อาจจะจ่ายหรือไม่จ่ายเพื่อนๆก็ได้ แต่ 1 บาทจ่ายจริงๆนะ แต่ 335 บาทไม่จ่ายเลยทุกคนสำหรับใครที่กำลังเล่นอยู่ลบทิ้งได้เลยถอนแค่ 1 บาท แล้วก็ลบทิ้งได้เลยหาเกมใหม่ได้เลยนะสำหรับใครที่เล่นเกม Cherry Candy อยู่นะทุกคนเพื่อนๆก็ลบทิ้งได้เลยนะ มันไม่คุ้มนะกับการดูวิดีโอตั้ง 30 ครั้งนะเกมนี้ไม่สามารถทำการถอนออกมาได้ถอนได้แค่ 1 บาทเท่านั้นนะทุกคนเหมือนกับแบสแมสนั่นแหละนะทุกคนการหาคะแนนนะทุกคนสำหรับใครที่อยากหานะทุกคน หรือยังไม่มีคะแนนเลยตรง TrueMoney Wallet นะครับให้เพื่อนๆนะเล่นตามเนื้อเรื่องไปก่อนเดี๋ยวเราจะมาดูกันจะมีไหม เล่นตามเนื้อเรื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ นี่สังเกตนะทุกคน ขาดสีแดงหนึ่งตัวนะครับ ก็แบบนี้นะครับ เราจะได้รับเหรียญมาเท่าไหร่มารอลุ้นทุกคน มารอลุ้นรอลุ้นนะว่าเราจะได้รับเหรียญเยอะไหมนะ แต่ได้เยอะแน่นอนนะครับ แต่ไม่สามารถทำการถอนได้นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมโอ้โห เยอะจริงๆ ทุกคน 386 บาท ทุกคนเยอะมากนะ ก็ไม่คุ้มเลยทุกคนไม่คุ้มกับการเล่นสำหรับใครที่กำลังเล่นอยู่ถอนแค่ 1 บาท แล้วก็ลบทิ้งสำหรับใครที่กำลังจะเล่นนะครับ สังเกตดูดีๆนะ จะมีเหรียญของ TrueMoney Wallet อยู่นะ เดี๋ยวผมขอยัดแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งที่ทำไมไม่ขึ้นวะจะมีเหรียญของ TrueMoney Wallet อยู่นะ ก็คือเหรียญ TrueMoney Wallet ด้านซ้ายมือ แล้วก็เหรียญตัวเกมด้านขวามือให้ขึ้น 2 ตัวนี้นะ แต่ถ้าขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลบทิ้งได้แสดงว่ามือถือเครื่องนั้น ไม่สามารถถอนออกมาได้นั่นเองสำหรับใครที่จะทำการเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปถ้ามีนะ แต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมแปะชื่อไว้ใต้ล่างคลิปและการเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้นะ ถอนแค่ 1 บาท หลังจากนั้นก็ลบทิ้งได้เลยสำหรับใครนะครับที่อยากรับอ่างเปาจากทางช่อง Moto FOGAS นะครับรอติดตามช่วง 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับก็จะมีการอัพคลิปให้เพื่อน รับกันสำหรับใครที่อยากรับรอติดตาม 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มนะสำหรับใครที่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรนะรอติดตาม EP หน้าแล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ